สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 แบบฝึกหัดสสวทเล่ม 1 หน้า 57 ถึงหน้า 59 การบวกและการลบเศษส่วน การบวกและการลบเศษส่วน การบวกหรือการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากัน ต้องทำตัวส่วนของเศษส่วนให้เท่ากันก่อน โดยอาจทำให้เท่ากับครณของตัวส่วน แล้วจึงหาผลบวกหรือผลลบนะคะ ตัวอย่าง หาผลบวกของเศษ2ส่วน4บวกด้วยเศษ6ส่วน10ลำดับแรกเนื่องจากตัวส่วนไม่เท่ากัน เราจะต้องหาครณก่อน ครณของ4และ10เมื่อหาออกมาแล้วจะได้เป็น2คูณ2คูณ5เท่ากับ20เพราะฉะนั้นวิธีทำนะคะ เราจะต้องทำตัวส่วนก็คือเศษ2ส่วน4ทำ4และ10ของเศษ6ส่วน10นะคะทำ4กับ10ให้มีค่าเท่ากัน ตามครณก็คือให้มีค่าเท่ากับ20นั่นเอง ก็จะได้ว่าเศษ2ส่วน4ส่วน4ส่วน4คูณอะไรได้20 4คูณ5ได้20นำ5มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน จากนั้น6ส่วน10นะคะ6ส่วน10 10คูณอะไรได้20 10คูณ2นำ2มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน จากนั้นเราก็หาผลคูณ2คูณ5ได้10 4คูณ5ได้20นำเครื่องหมายบวกมานะคะ จากนั้น6คูณ2ได้12 10คูณ2ได้20เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนะเราสามารถนำตัวเศษมาบวกกันได้เลย ก็จะเป็น10บวก12ส่วนด้วย20 10บวก12เท่ากับ22ส่วน20คำตอบมันเป็นเศษเกินนะคะ เราจะต้องตอบให้อยู่ในรูปจำนวนคละ นักเรียนก็นำไปหาร 22 ตั้งหารด้วย 20 ได้1เศษ2ส่วน20เราก็สามารถตอบข้อนี้ได้คือ ตอบ1เศษ2ส่วน20ค่ะ เราไปดู แบบฝึกหัดที่ 2.4 ค่ะ ข้อที่ 1 เศษ5ส่วน11 บวกด้วยเศษ1ส่วน2วิธีทำเราหาครณของ 11 กับ 2 นะคะครณของ 11 กับ 2 คือ 22 เศษ5ส่วน11 บวกเศษ1ส่วน2นะคะก็จะเท่ากับเศษ5ส่วน11 11คูณอะไรได้ 22 11คูณ2ได้ 22 นำ2มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน บวกด้วยเศษ1ส่วน2ค่ะ2คูณอะไรได้ 22 2คูณ11ได้ 22 เพราะฉะนั้นนำ11มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน ก็จะได้ผลลัพธ์เป็น10ส่วน22บวกด้วย11ส่วน22นะคะ10บวก11ส่วน22ก็จะเท่ากับ21ส่วน22เป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนักเรียนก็สามารถตอบได้เลยนะคะข้อ1ตอบเศษ11ส่วน22ค่ะข้อที่2เศษ9ส่วน5ลบเศษ5ส่วน9วิธีทำนะคะหาครณของ5กับ9เนื่องจากว่ามีจำนวน1จำนวนใดเป็นจำนวนเฉพาะนะคะนักเรียนก็เอาตัวเลขมาคูณกันได้เลยเพื่อหาครณของมัน5ครณของ5กับ9ก็คือ45เราก็จะทำเศษตัวส่วนให้มันเป็น45นะคะเศษ9ส่วน5 5คูณอะไรได้45 5คูณ9เพราะฉะนั้นนำ9มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนต่อไปเศษ5ส่วน9ค่ะ9คูณอะไรได้45 9คูณ5นำ5มาคูณกันทั้งตัวเศษและตัวส่วนคงเครื่องหมายลบไว้นะคะจากนั้นหาผลคูณ9คูณ9ได้81 5คูณ9ได้45ลบด้วย5คูณ5ได้25 9คูณ5ได้45เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็สามารถลบกันได้นะคะลบกันออกมาแล้ว85ลบ25ได้56ส่วน45นักเรียนมองดูนะคะมันเป็นเศษเกินเราก็นำไปหารเพื่อทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละก็จะได้เป็น1เศษ11ส่วน45นักเรียนก็ตอบลงไปได้เลยเป็นตอบ1เศษ11ส่วน45ค่ะ ต่อไป ข้อที่ 3 เศษ 13 ส่วน 7 ลบเศษ 3 ส่วน 4 ค่ะ เราจะต้องทำ7และ 4 นะคะ หาครณของมันก่อน 7 และ 4 เมื่อมีตัวหนึ่งตัวใดเป็นจำนวนเฉพาะครูบอกแล้วนะคะ เราก็เอามาคูณกันเลย 7 กับ 4 เป็นตัวเลขต่ำด้วย ไม่ใช่เป็นจำนวนเฉพาะอย่างเดียว 7 คูณ 4 ได้ 28 ครณคือ 28 เพราะฉะนั้น 13 ส่วน 7 ลบ 13 ส่วน 4 นะคะ 7 คูณอะไรได้ 28 7 คูณ 4 ค่ะ นำ 4 มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน ส่วนจำนวนที่ 2 นะคะ เศษ 3 ส่วน 4 เศษ 3 ส่วน 4 4 คูณอะไรได้ 28 4 คูณ 7 ค่ะ นำ 7 มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน จากนั้นนักเรียนหาผลลัพธ์ออกมา 13 คูณ 4 ได้ 52 7 คูณ 4 ได้ 28 ลบด้วย 3 คูณ 7 ได้ 21 ส่วนด้วย 4 คูณ 7 ได้ 28 ค่ะ หาผลลบนะคะของตัวเศษ ตัวส่วนก็คือ 28 52 ลบ 21 ได้ 31 ส่วน 28 มันเป็นอะไรคะ มันเป็นเศษเกิน นักเรียนจะต้องไปตั้งหาร ตั้ง 28 คูณอะไรได้ 31 28 1 เป็น 28 ใช่ไหมคะ เศษ 3 ส่วน 28 เพราะฉะนั้นตอบเลย 1 เศษ 3 ส่วน 28 อันนี้คือข้อคำตอบของข้อที่ 3 ตอบ 1 เศษ 3 ส่วน 28 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 ข้อที่ 4 ค่ะ เศษ 7 ส่วน 6 บวกด้วยเศษ 5 ส่วน 8 หาครณนะคะ หรือจะหาตัวร่วมก็ได้ หาพหุคูณก็ได้พหุคูณของ 6 หรือว่ากับ 8 นะคะ ก็คือ 24 เห็นไหมคะ มันมีตัวร่วมของมัน 24 เป็นตัวร่วมพหุคูณของมันนะคะ เราก็ได้ว่าครณของ 6 กับ 8 คือ 24 นั่นเอง ทีนี้เราจะทำตัวส่วนของ 2 จำนวนนี้ให้เป็น 24 เราก็จะได้ว่าเศษ 7 ส่วน 6 ค่ะ 6 คูณอะไรได้ 24 6 คูณ 4 ได้ 24 นำ 4 มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน ต่อไป 8 คูณอะไรได้ 24 8 คูณ 3 ได้ 24 นำ 3 มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนเช่นเดียวกัน แล้วจากนั้นเราก็หาผลคูณเลยนะคะ 7 คูณ 4 ได้ 28 เห็นไหมคะ 6 คูณ 4 ได้ 24 ตัวส่วนทั้ง 2 จำนวนเป็น 24 ทั้ง 2 ตัว อีกจำนวนหนึ่ง 5 คูณ 3 ค่ะ 5 คูณ 3 ได้ 15 เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว ตัวเศษก็สามารถนำมาบวกกันได้ 28 บวก 5ก็ได้เป็น43ส่วน24เห็นไหมคะเป็นเศษเกินอีกแล้วนักเรียนก็นำมาตั้งหารเลย43หารด้วย24 24 1ได้24ค่ะลบกันเหลือ ไหมคะลบกันเหลือ19เพราะฉะนั้นนักเรียนตอบได้เลยค่ะข้อนี้ตอบ1เศษ19ส่วน24ค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่5ค่ะ ข้อที่5เศษ15ส่วน8บวกด้วยเศษ3ส่วน10ลำดับแรกหาครนนะคะครนของ8กับ10นั่นเอง8กับ10ครนของมันคือ นำ2มาหารนะคะ2 4ได้8 2 5เป็น10ไม่มีตัวไหนหารได้แล้วเพราะฉะนั้นครนก็คือเอาจำนวนตัวเลขมาคูณกันทั้งหมดก็คือ2คูณ4คูณ5 2 4เป็น8 8 5ได้40ครนของ8กับ10ก็คือ40เราจะทำตัวส่วนของ2จำนวนนี้ให้เป็น40นะคะ15ส่วน8บวกด้วย3ส่วน10 8คูณอะไรได้40 8คูณ5ค่ะนำ5มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนเศษ3ส่วน10ค่ะ10คูณอะไรได้40 10คูณ4ค่ะนำ4มาคูณทั้งตัวเศษและ ตัวส่วนนั่นเองจากนั้นนักเรียนก็หาผลคูณ นะคะ15คูณ5ได้75ข้างล่างส่วน10บวกด้วย3คูณ4ได้12 10คูณ4ได้40เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนักเรียนก็สามารถ หาผลบวกของตัวเศษได้เลยนำตัวเศษมาบวกกันได้เลยนะคะ75บวก12เป็น87ค่ะ87ส่วน40ไปตั้งหารเลยนะคะ87หารด้วย40 40เท่าไหร่คะ2ได้40คูณ2ได้80ลบกันเหลือเศษ7นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะตอบได้ว่าตอบ2เศษ7ส่วน40ค่ะตอบเลยนะคะตอบ2เศษ7ส่วน40ค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่6ค่ะ ข้อที่6เศษ11ส่วน12ลบด้วยเศษ8ส่วน9หาครน ของ12กับ9นะคะ นำ3มาหาร3 4 12 3 3เป็น9ครนคือ3คูณ4คูณ3เท่ากับ36ค่ะ ครนของ12กับ9คือ36เศษ11ส่วน12ลบด้วยเศษ8ส่วน9ทำตัวส่วนให้เป็น 36 11ส่วน2 12คูณอะไรได้36 12คูณ3ค่ะนำ3มาคูณทั้งตัวเศษและ ตัวส่วนใช่ไหมคะลบด้วย8ส่วน9 8ส่วน9 9คูณอะไรได้36คะ9คูณ4เพราะฉะนั้นนักเรียนก็นำ4มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนเช่นเดียวกัน หาผลคูณออกมา11คูณ3ได้33เห็นไหมคะ12คูณ3ได้36 8คูณ4ได้32 9คูณ4ได้36หาผลลัพธ์ออกมาแล้วนะคะตัวส่วนเท่ากันนักเรียนก็เอาตัวเศษมาลบกันได้เลย33ลบ32เหลือ1ค่ะ เท่ากับเศษ1ส่วน36นักเรียนก็สามารถตอบได้เลยนะคะ ตอบเศษ1ส่วน36ต่อไปเป็นข้อที่7ค่ะ ข้อที่7เศษ28ส่วน13ลบด้วยเศษ6ส่วน5คอรนอของข้อนี้นะคะ ก็คือ65นำ ตัวเลขมาคูณนะคะอย่าง13คูณอะไรได้65 13คูณ5ใช่ไหมคะนักเรียนก็เอา5มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนเช่นเดียวกัน ต่อไปเศษ6ส่วน5ลบด้วยเศษ6ส่วน5ใช่ไหมคะ5คูณอะไรได้65 5คูณ13นักเรียนก็นำ13มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน จากนั้นหาผลคูณ28คูณ5ได้140เห็นไหมคะ13คูณ5ได้65 6คูณ13ได้78 5คูณ13ได้65ตัวส่วนเท่ากันแล้วทำยังไงนะคะ เอาตัวเศษมาบวกหรือมาลบกันได้เลยในข้อนี้เป็นการลบ140ลบ78ส่วนด้วย65มีค่าเท่ากับ62ส่วน65ดูเป็นตัวเลขที่มากสามารถตัดทอนได้ไหมตัดทอนไม่ได้นักเรียนก็ตอบเลยนะคะ ตอบเศษ62ส่วน65ค่ะ ต่อไปข้อที่8ค่ะจำนวนเต็ม10เห็นไหมคะ10ลบด้วยเศษ10ส่วน11ค่ะ10ลบด้วยเศษ10ส่วน11ก็จะเท่ากับหาคอรนอออกมา จำนวนทุกจำนวนเนี่ยจำนวนนับทุกจำนวนนะคะมีส่วนอยู่แล้วคือ1เพราะฉะนั้นคอรนอของ1กับ11ก็คือ11เราจะทำตัวส่วนให้เป็น11นะคะ เขียนในรูปแบบใหม่จะได้มองได้ง่ายขึ้นเศษ10ส่วน1ลบด้วยเศษ10ส่วน11เราจะทำจำนวนแรกให้เป็น11นะคะก็จะได้เป็นเศษ10ส่วน1คูณด้วยเศษ11ส่วน11เห็นไหมคะ ส่วนจำนวนที่2ส่วน11อยู่แล้วเราไม่ต้องไปทำอะไร หาผลคูณ11 10คูณ11ได้110 1คูณ11ได้11เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนำตัวเศษมาลบกันได้เลยค่ะ110ลบ10ก็ได้เป็น100ส่วนเศษ100ส่วน11ค่ะมันเป็นอะไรคะเป็นเศษเกินข้างบนมันมากกว่าเพราะฉะนั้นนักเรียนก็นำไป ตั้งหารค่ะ11คูณอะไรได้100 11 9เป็น99ลบกันเหลือ1เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ9เอาข้างบนมาตอบก่อนนะคะ9เศษ1ส่วน11ค่ะตอบลงไปเลย9เศษ1ส่วน11ค่ะ ต่อไป เป็นข้อที่9แบบฝึกหัดนี้มีทั้งหมด12ข้อด้วยกันนะคะนี่ข้อที่9ข้อที่9โจทย์ของมันก็คือเศษ9ส่วน20บวกด้วยเศษ17ส่วน30ค่ะหาครณซิ ครณของข้อนี้ก็คือ เอา10หาเลยเพื่อความรวดเร็ว12ได้20 10คูณ3ได้30ครณคือ10คูณ2คูณ3ครณของ20กับ30ก็คือ60 10คูณ2เป็น20 20คูณ3ก็เป็น60เราจะต้องทำตัวส่วนให้เป็น60ค่ะ9ส่วน20ยกลงมาก่อนนะคะบวกด้วย17ส่วน30เท่ากับ9ส่วน20 20คูณอะไรได้60 20คูณ3เพราะฉะนั้นนำ3มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน บวกด้วยเศษ17ส่วน30 30คูณอะไรได้60 30คูณ2ค่ะนำ2มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนจากนั้นนักเรียนก็หาผลคูณ9คูณ3ได้27 20คูณ3ได้60บวกด้วย17คูณ2เป็น34 30คูณ2ได้60ตัวส่วนเท่ากันแล้วทำยังไงนะคะ เอาตัวเศษมาบวกกันได้เลยบวกกันแล้วได้ออกมาเป็น61ส่วน60ข้างบนยังเกินอยู่นะคะเป็นเศษเกิน เพราะฉะนั้นเราก็ไปหารเลย60เท่าไหร่ได้61 60คูณ1เป็น60เศษ1ค่ะนักเรียนเอาจำนวนข้างบนมาตอบก่อนตอบ1เหลือเศษ1ส่วน60นั่นเองข้อ9ก็ตอบ1เศษ1ส่วน60ค่ะ เห็นไหมคะไม่ยากเลยต่อไปเป็นข้อที่ ใกล้แล้วก็ข้อที่10ค่ะเศษ49ส่วน10บวกด้วย7มาอีกแล้วนะคะจำนวนนับ มีส่วนอยู่แล้วคืออะไรนะมีส่วนอยู่แล้วคือ1นั่นเองเพราะฉะนั้นครนของข้อนี้ก็เอา10คูณ1คือ10เหมือนเดิมเลยค่ะ49ส่วน10บวกด้วย7ส่วน1 49ส่วน10เนื่องจากครนคือ10เราก็ไม่ต้องทำอะไรมันเนาะบวกด้วยเศษ7ส่วน1 1คูณอะไรได้10 1คูณ10ค่ะนำ10มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนก็จะได้เป็น7คูณ10ได้70 1คูณ10เป็น10เห็นไหมคะ จากนั้นเราก็เอา49บวก70ได้119ส่วน10เป็นเศษเกินอีกแล้วตั้งหารเลย10 1เป็น10นะคะลบกันเหลือ1ดึง9ลงมา10เท่าไหร่ได้19 10 1เป็น19เหลือเศษ9เหลือเศษ9เพราะฉะนั้นตอบเลยตอบ11เศษ9ส่วน10ค่ะ11เศษ9ส่วน10ต่อไปข้อที่11ข้อที่11เศษ25ส่วน24บวกด้วยเศษ8ส่วน15เห็นไหมคะหาครนค่ะ หาครนได้ไหมครนของข้อนี้นะคะหาตัวเลขมา ได้ ได้แล้วได้3คูณ8คูณ5ได้เท่าไหร่คะ ได้120ครนของ24กับ15คือ120เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องทำตัวส่วนคือทำ24กับ15ให้เป็น120นั่นเอง24คูณอะไรได้120 24คูณ5นำ5มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน8ส่วน15 15คูณอะไรได้20 15คูณ8นำ8มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนจากนั้นหาผลคูณค่ะ ข้างบน25คูณ5ได้125จำนวนที่2 8คูณ8ได้64ทั้ง2จำนวนส่วนด้วย120เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราก็สามารถบวกกันได้เลยบวกตัวเศษได้เลยนะคะ125บวกด้วย64เท่ากับ120มองดูแล้วสามารถตัดทอนได้ดูตัวเลขแล้วนะคะ เอา 3 มาตัดทอน 3 คูณ 40 ได้ 120 3 คูณ 63 ได้ 189 เหลือตัวเลขคือ 63 ส่วน 40 ก็ยังเป็นเศษเกินอยู่ เพราะฉะนั้นเราไปตั้งหารเลยค่ะ 63 หารด้วย 40 40 คูณ 1 ได้ 40 ลบกันเหลือเศษ 23 ข้อนี้ก็เลยต้องตอบ 1 ส่วน 23 ส่วนด้วย 40 นั่นเอง ตอบนะคะ เศษ 1 ส่วน 23 ส่วน 40 ค่ะ ต่อไปข้อที่ 12 ข้อที่ 12 เศษ 37 ส่วน 25 ลบด้วยเศษ 11 ส่วน 15 ค่ะ มาหาครนก่อน 25 กับ 15 ครนของมันก็คือ 5 คูณ 5 ได้ 25 คูณ 3 เป็นเท่าไหร่คะ 75 ครนของ 25 กับ 15 ก็คือ 75 นักเรียนก็ทำตัวส่วนให้มันเท่ากับ 75 ก็จะได้เป็นนำ3มาคูณทั้งตัวเศษตัวส่วนจำนวนแรกนะคะ เพราะว่า 25 คูณ 3 ได้ 75 ต่อไป 15 คูณอะไรได้ 75 15 คูณ 5 นักเรียนก็นำ5มาคูณทั้งตัวเศษตัวส่วนของจำนวนที่ 2 หาผลคูณ 37 คูณ 3 ได้ 111 ส่วนด้วย 75 ลบด้วย 11 คูณ 5 ได้ 55 ส่วนด้วย 75 นำตัวเศษมาลบกันค่ะ 111 ลบ 55 ได้ออกมาเป็น 56 ส่วน 75 ตอบเลยนะคะ ไม่มีตัวไหนสามารถตัดทอนได้และไม่ใช่เศษเกิน นักเรียนก็ตอบเลยตอบ 56 ส่วน 75 ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะ